ปีเก่าต้อนรับปีใหม่กำลังคึกคักเลย
ต้อนรับปีใหม่ อืม
ศิลปินดาราโอ้โหบอกเลยว่างานชุกงานชุมงาน
อืม
จริง
เริ่มกลับกันมาแล้วนะคุณผู้ชมค่ะรวมไปถึงสองหนุ่มโดมเดอะสตาร์กับตั้มเดอะสตาร์ด้วยเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
ใครที่คิดถึงงานจ้างสี่โพดำนักร้องเสียงทรงพลังกันแก้มโดมตั้มเนี่ยโดมเขาบอกนะว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะพี่จริงๆก็มีเจ้าภาพติดต่อมาเยอะนะ
อืม
แต่ด้วยความที่ว่าทั้งสี่คนเนี่ยคิวทองไง
โอ
ค่ะ
คือคิว้มันไม่ตรงกันสักทีประกอบกับค่าจ้างรวมกันตอนนี้นี่ค่าตัวเขาไม่เบานะปาไป
ค่ะ
ใช่
ครึ่งล้านห้าแสนนะคะสี่คนมัดรวมกัน
โอ้โฮสี่คนห้า
โอ้โ
นะ
แสน สองชั่วโมง
ฮ
ใช่ค่ะคือฟังไม่ผิดครึ่งล้านจริงๆแต่โดมก็ยังเชื่อว่าหากใครรักจริงก็สามารถจ้างได้
โอ้โฮ
ค่ะ
จ้างปุ๊บจ่ายเงินมัดจำปั๊บการแก้มโดมตั้มก็พร้อมไปจัดเต็มสร้างความสุขในช่วงปีใหม่ให้ถึงที่เลยล่ะค่ะ
อื ม
อ้าวจริงๆมาถ้าพูดกันตรงๆคือคิวหนึ่งแล้วการมารวมตัวกันสี่คนน่ะมันก็ มูลค่าถ้าเอาจริงๆคือหลายๆคนก็จะรู้สึกว่าโอ้มันก็เป็นราคาที่สูงอยู่นะเออบางคนก็อาจจะแบบอู้แต่ว่าผมมั่นใจว่าคุ้มค่าครับ
อืม อะ จ้างได้นะคะยืนยันตรงนี้
คุ้มค่าแน่นอน ยืนยันครับผมจ้างได้ครับ
จ้างเลยนะคะคุณผู้ชม
ใช
อืม เขามาเป็น่แพ็กไง เขาสี่คนไง
จริงเออ
โอ้แต่ก็ตอนนี้ก็จ้างแยกได้หรือว่าจะจ้างรวมมัดก็ได้แต่ว่า
ค่ะ อืม
อืม
ห้าแสนล้าน
จ้ะ
อืม
เอง
อุ๊ยเบา
ค่ะ
ๆ
มา